บิตคอยน์จะขึ้นได้อีก เพื่อนร่วมงานก็เริ่มอ่อนไหวกับกระแสเงินมากขึ้น ต่อไปจะต้องมีคนลงทุนกับเหรียญมากขึ้นแน่ๆ รอดูอีกสักครั้ง เอ๊ะ บิตคอยน์ที่ราคา 7,500 ดอลลาร์ ร่วงลงมาเหลือ 6,300 ดอลลาร์ จำนวนเงินที่ขาดทุน 6,000 ล้านวอน เฮ้ย วันนี้อากาศดีจังนะ 6,000 ล้าน เงินเดือนที่ต้องใช้เวลา 145 ปี เป็นจำนวนเงินที่ต่อให้เอาไปแขวนบนต้นไม้แทนใบไม้ก็ยังเหลือ หรือจะขายตอนนี้เลยดี ใช่ 34,000 ล้านวอนก็เป็นเงินที่มากเกินพอแล้ว อย่าโลภมากเลย ขายเถอะ ขาย ทำอะไรอยู่คนเดียวเหรอ คิมซางกี เออ ฉันเอง คิมซางกี เพื่อนรุ่นเดียวกันกับนายไง จะตกใจอะไรขนาดนั้น หืม ฮ่าฮ่าฮ่าชิน นี่นายเริ่มเล่นบิตคอยน์แล้วเหรอ โอ้ คุณคิมก็เริ่มเล่นเหรียญแล้วเหรอ ลงทุนไปเท่าไหร่ ทำไมทำหน้าอมทุกข์ขนาดนั้น ก็ประมาณ 340 แต่ไม่ได้เติมล้านเข้าไปข้างหลังนะ ก็ลงทุนไปพอประมาณนี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้น รอหน่อยละกัน ขึ้นอะไรกัน ฮะ เมื่อวานไม่เห็นราคาที่มันร่วงลงมาเหรอ อะไร ทำไมถึงได้หัวเราะแบบนั้น หมอนี่ช้าเรื่องข่าวสารจริงๆ อ่ะ นี่คือราคาตอนนี้ หา ราคาขึ้นอีกแล้ว และ โล่งอกไปที To the moon น้อง เดี๋ยวก็ได้ขึ้นยาน เอาเถอะ อย่าเพิ่งหมดหวังเลย รอต่อไปเถอะ เพราะช่วงขาขึ้นจริงๆ มันต่อจากนี้ต่างหาก หมอนี่มันมั่นใจอะไรขนาดนั้น ซางกิยา นายลงทุนไปเท่าไหร่หรอ ผมลงทุนไปทั้งหมด50 ล้านครับ ฉัน5 ล้านวอนเอง แต่เอาเงินสำรองฉุกเฉินมาลงทั้งหมดแหละ ฉันกลัวว่ามันจะร่วงลงมาอีก จนใจสั่นไปหมดแล้ว รอดูสักหน่อยดีไหมนะ และในวันต่อมากระแสบิตคอยน์ก็ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก ราคาขึ้นอีกครั้งช่วงเช้า ทะลุ 13,000 ดอลลาร์ ขุมทองแห่งศตวรรษที่ 21 นักขุดบิตคอยน์ เศรษฐีบิตคอยน์ก็ปรากฏตัวขึ้นมากมาย หนุ่มสาวลงทุนกับบิตคอยน์เพื่อหวังจะเป็นมังกร บิตคอยน์พุ่งทะยานสู่ 15,000 ดอลลาร์ บิตคอยน์คือแหล่งสะสมมูลค่าที่เหนือกว่าทองคำ บิตคอยน์พุ่งทะยานขึ้นอีกครั้ง มูลค่าปัจจุบัน 19,000 ดอลลาร์ คิมชินทรัพย์สินทางการเงินปัจจุบัน 100,000 ล้าน 1,000 ล้าน จริงเหรอเนี่ย 100,000 ล้าน ฉันหาเงินได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า ฮ่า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 ใจเย็นไว้ จนกว่าจะขาย มันก็ยังไม่ใช่เงินของฉัน ตอนนี้ต้องตัดสินใจจริงๆแล้ว จะขาย หรือจะรอต่อไป ทำยังไงดี ไอ้โง่เอ้ย ก็ต้องถือต่อไปสิ ราคามันกำลังขึ้นอยู่แท้ๆ ทำไมถึงจะขายเล่า เพียงแค่ไม่กี่วันก็ขึ้นมาหลายหมื่นล้านวอนแล้ว แค่นั่งเฉยๆ ก็ได้เงินวันละหลายพันล้านวอนแล้ว จะปล่อยโอกาสแบบนี้ไปได้ไง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องไร้สาระหรอกนะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องโลภ นั่นสินะ รอต่อไปดีกว่า ชินอา วันนี้พ่อต้องชนะแน่ ชินอา เชื่อพ่อใช่ไหม วันนี้ถ้าพ่อชนะเยอะๆ จะซื้อเสื้อผ้าใหม่กับกระเป๋าให้เลย ชินอา พ่อขอยืมเงิน200,000 วอนหน่อยสิ ได้ยินมาว่าช่วงนี้มีสิ่งที่เรียกว่าบิตคอยน์ออกมาใหม่ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วนี่นา ตัดสินใจได้แล้ว เอาเลย เอาตอนนี้แหละ คิมชินทรัพย์สินปัจจุบัน